ขอบคุณท่านอาจารย์สำหรับทุกอย่าง ต่อไปนี้เราจะต้องเข้มแข็ง และยืนหยัดด้วยตัวเอง ไปสู่งานคัดเลือกนักล่าอสูรกัน
So this is Mount Fujikasane.
นี่สินะ ภูเขาฟูจิคาซาเนะ
Wisteria? It's all over the place. I thought it was out of season.
ดอกวิสเทเรียเต็มไปหมดเลย ฉันนึกว่ามันหมดฤดูของมันไปแล้ว โอ้โห มีคนมาถึงก่อนเราเพียบ อุ้ยน่าคุ้นๆนะนาย อุ้ยเธอก็น่าคุ้นๆ
So many people.
คนเยอะมาก อู้หูยคือเหมือนซีนในอนิเมะที่เราสามารถเดินไปไหนมาไหนก็ได้ ที่ไหนที่มีดอกวิสเทเรียแสดงว่าเราจะปลอดภัยจากอสูร มาแวะคุยกับเพื่อนรักในอนาคตกันก่อน ดูนายกลัวมากเลยนะ เพื่อนเราบอกว่าฉันอยากกลับบ้าน เอาฉันออกไปจากที่นี่ เราไปหาเพื่อนอีกคน สวัสดีจ้า อ้าว ไม่คุยกับเรา โอเค ทะเลถลายมามากพอแล้ว เราไปกันเลยดีกว่า
Good evening.
ฉันพร้อมแล้วไปกันเลย
There are scents coming from all directions now.
ได้กลิ่นของอสูรเยอะมาก มันอยู่รอบตัวเรา
Fear, adrenaline, and demons.
ความกลัว อะดรีนาลีน และเหล่าอสูร เฮ้ย อย่าบอกนะ อย่างนี้นี่มัน
Haven't tasted human flesh in forever!
โอ้ มีสองตัวเลยเหรอ โอ้โห โดนลุม โอ้ย กระเด็น
It's not over yet!
สวนกลับ สวนกลับ โอ้ย นี่มันเร็วกว่าที่เราคิด
I can see the demons' movements. And if I can see their movements, I can take them down. Problem.
ถ้าฉันเห็นการเคลื่อนไหว ฉันก็สามารถฆ่ามันได้
I can do this. I know I can!
ฉันต้องทำได้ ลุย ลุย
That's it!
เฮ้ย นั่นมัน จุดอ่อนตอนนี้แหละ
The opening threat!
ฆ่ามัน X เรียบร้อยไปหนึ่ง
Another one!
เฮ้ย มีอีกตัวหนึ่ง สู้เขา เอาแบบเดิม
That was nothing! I will not yield! What the hell's
Up with this guy? He's super strong!
Now I can fight back! Here we go. I just have to cut off their head!
เฮ้ย ได้แล้ว ฟันคอ X คอขาดไปเลย หือกลิ่นของอสูรมันช่างแรงเหลือเกิน เฮ้ย มีคนร้องอยู่ตรงนั้น โอ้ย น่ากลัว เฮ้ย เราต้องเดินตามไปทางนั้นจริงๆ อุ้ย คนวิ่งผ่าน แสดงว่ามีอะไรอยู่ทางซ้ายหรือเปล่า นั่นไง เจออีกตัวแล้ว มาเลย โอ้ย กระเด็น
Let's try that again! Just stay calm and watch their movements.
ไหนลองบล็อกบล็อกบล็อก
All I have to do is remember my training.
สวนกลับ หัวมงพิฆาต
That was nothing! Now's my chance!
โอ้โหเรียบร้อยเหนื่อยเหมือนกันนะเนี่ย เดินต่อไปเดินตามทางตามกลิ่นต่อ ไปอุ้ยมีคนนอนอยู่
I smell blood.
นั่นไงเจอผู้ร้ายละ
Nothing!
โอ้ยใจเย็นเพื่อนใจเย็นโกรธมาจากไหนเนี่ย มาดิมาดิลุกขึ้นมาเร็ว
Let's try.
ม้วนหลังเอ้ยในที่สุด X ไปเลยหัวขาดไปดี